ไม่ขายราคาถูกๆ ขายถูกทำไมครับ <laughs> ผมว่าทำป้ายให้มีคุณภาพหน่อยนะครับ ขายก็ไม่ได้ไปตัดราคาใคร แล้วก็อยากว่าอ่าอยากได้ป้ายราคาถูกๆอ่ะสั่งที่ร้านถูกเลยนะครับ NN Printing นะครับ รับทำทั้งป้ายเมนู น้ำอาหารอีสานส้มตำทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็ก รูปร้านนวดอะไรก็ได้ครับ สั่งมาได้เลยครับ ก็เราก็จะมีอยู่ประมาณ เอ สี่ เอ ห้า เอ สาม นะครับ ปกติขายดีสุดก็จะเป็น เอ สี่ นะครับ เอ สี่ กับ สาม นะครับ เอ ห้า เอ หก ไม่ค่อยมีนะครับช่วงนี้จะเป็นงานเข้าเล่มนะครับ ขายดีที่สุดนะเข้าเล่มแล้วก็เป็นงานหน้าหลังนะครับเพราะเมนูลูกค้าส่วนมากก็จะใช้เยอะนิดหนึ่งนะครับ งานนี้เหมือนจะเป็นของพี่ Apple นะครับ เจ้านี้ลูกค้าเอารูปมาเองนะครับ แต่ว่าผมแจ้งไปก่อนว่าถ้ารูปลูกค้าชัดถ้าถ่ายหรือว่าของลูกค้าเนี่ยเขาไปจ้างคนถ่ายมาอย่างเงี้ยก็สามารถมาปริ้นให้ผมได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าถ่ายในมือถือเนี่ยผมแจ้งไว้ก่อนว่าอืมเวลาปริ้นติดดำนะครับ แจ้งไว้ก่อนเลย ปกติผมอ่าเราเป็นงานออกแบบนะครับ เราจะเป็นคนออกแบบให้ลูกค้าเอง เราจะไม่รับแบบอ่าส่งรูปมาปริ้นได้ไหมถ้าอยากได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถเข้าร้านถ่ายเอกสารทั่วไปได้เลยนะครับ ก็ไม่ต้องสั่งที่เราก็ได้เนาะแต่ว่าใครที่อยากออกแบบใหม่ได้ป้ายสวยๆสีคมๆชัดๆแบบนี้นะครับ ก็แจ้งน้องแอดมินแล้วก็เราจะมีทีมงานออกแบบ สี่ห้า คนนะครับก็น้องๆฝีมือดีทุกคนนะครับ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าทางร้านเราเนี่ยคัดมาหมดแล้วครับว่าคนไหนเก่งไม่เก่งเนาะก็จะเก็บคนเก่งติดตัวเราไว้นะครับส่วนรูปภาพอย่างที่แจ้งไปก็คือลูกค้าไม่อยากให้ลูกค้าเอาภาพมาเองนะครับให้เราปริ้นได้เลยแต่ว่าถามว่าไฟล์รูปเนี่ยบางคนเนี่ยขอเนี่ยให้ได้นะครับ แต่ว่าจะเอาไฟล์ไปทั้งหมดสำเร็จเนี่ยเราไม่ให้นะครับ เพราะว่ามันเป็นลิขแบบเราเป็นคนออกแบบเนาะก็ไม่อยากให้ภาพไปเพราะว่าบางทีอะลูกค้าเอาภาพไปปริ้นที่อื่นได้นะครับ เอาไฟล์พวกนี้ไปแต่ว่าทำไมถึงไม่ให้เพราะว่าก็อยากให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเนาะมาซื้อซ้ำที่เรานี่แหละก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าผมเอาไปทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าผมเป็นคนเป็นคนทำป้ายเมนูเคลือบนะครับ ไม่ได้เป็นเปิดร้านอาหารแข่งกับลูกค้านะครับ แล้วจะมีอยู่เหมือนลูกค้าในช่องช่องดำนะเอาเป็นช่องดำแล้วกัน ก็คือสั่งป้ายที่เราไปแบบหนึ่งแผ่นแผ่นเดียวนะครับ แล้วก็เหมือน เขาจะเอาร้านเหมือนจะเป็นร้านตัวเองหรือว่าร้านคนอื่นนี่แหละมาเคลมว่าเฮ้ยทำไมเราขายแพงจังแล้วที่เนี่ยขายถูกอยากจะบอกว่าทำไมลูกค้าไม่สั่งที่ถูกตั้งแต่แรกเพราะว่าเราอะขายแพงกว่าเราไม่ได้ไปเคลมขายตัดราคาเจ้าที่แบบแจ้งมาเลยนะครับว่าเออถูกกว่าเนี่ยทำไมเออไม่ขายราคาถูกๆขายถูกทำไมครับ <laughs> ผมว่าทำป้ายให้มีคุณภาพหน่อยนะครับ ขายก็ไม่ได้ไปตัดราคาใครแล้วก็อยากว่าอ่าอยากได้ป้ายราคาถูกๆอ่ะสั่งที่ร้านถูกเลยนะครับ เวลามาสั่งที่ร้านผมเนี่ยบางทีช่องดำอ่ะแล้วก็มารีวิวผมแบบเอ้ยหักคะแนนให้หนึ่งดาวมองบนอะไรก็แบบกว่าผมจะปั้นช่องได้แต่ละช่องมันไม่ง่ายนะครับ คุณจะมารีวิวแบบเนี้ยอย่างห้าหกข้อความอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่โอเคนะครับ ถ้าไม่อยากสั่งอ่ะก็ไปสั่งร้านอื่นก็ได้ครับ ก็ รีวิวลูกค้าได้ของแล้วอ่ะถ้าบางคนเขารีวิวให้สามดาวสี่ดาวเนี่ยก็ขอบคุณนะครับแต่ว่าคนที่ให้หนึ่งดาวแล้วก็มองบนแล้วมาคอมเมนต์ไม่ดีเนี่ยผมว่ามันไม่โอเคนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะผมก็แนบเบอร์อะไรไปหมดแล้วว่าเออมันไม่ถูกใจผมเคลมคืนเงินก็ได้ไม่มีปัญหานะครับหรือว่ายกเลิกของก็ได้ตีกลับมาก็ได้ครับไม่ต้องมาคอมเมนต์หรือให้แบบช่องผมโดนตัดคะแนนนะครับแบบว่ากว่าผมจะปั้นช่องกว่ารีวิวยอดมันจะขึ้นมาเนี่ยมันยากมากนะครับก็รบกวนนะครับก็เห็นใจกันหน่อยเนาะส่วนลูกค้าเจ้าไหนสั่งงานมานะครับก็ผมจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันนะครับอ่ากว่าจะส่งของนะครับแต่ว่าอ่าช่วงระยะเวลาออกแบบนี่ก็จะใช้อยู่ประมาณไม่เกินสองวันนะครับแจ้งไว้ก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้าเยอะพอสมควรนะครับก็บางทีออกแบบนะไม่ถูกใจมันก็ต้องแก้ลูกบางทีมันช้ามันไม่ได้ช้าที่เรานะครับช้าที่ลูกค้าแก้แล้วแก้อีกนี่แหละผมแจ้งไว้ก่อนว่าแก้เราจะแก้ให้ไม่เกินสองครั้งแล้วลูกค้าที่เป็นเจ้าใหม่ๆนะครับสั่งมาเนี่ยผมจะขออนุญาตรบกวนไม่เพิ่มเมนูทีหลังนะครับไม่ใช่แบบสั่งมาอ่าพี่เอาอาหารตามสั่งนะพี่เต็มที่เลยพี่จัดเต็มสูบเลยสามสิบรายการอย่างเงี้ยผมก็ออกแบบให้มันเต็มหน้ากระดาษสามสิบรายการแล้วก็ใส่รูปเข้าไปแต่พอออกแบบเสร็จเนี่ยแล้วลูกค้าแจ้งมาว่าเพิ่มเมนูอ่าอีกได้ไหมสองเมนูมันไม่ได้นะผมไม่รู้จะไปยัดตรงไหนนะครับก็แบบอ่าเอาไปแทรกตรงไหนให้ตัวเล็กก็ได้มันไม่ได้มันเท่ากับผมต้องรื้อแบบนะครับลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอ้พี่แก้แค่หนึ่งเมนูสองเมนูไม่ได้ก็ไม่เอาโอ้จริงๆแบบถ้าไม่เอาอ่ะไม่ต้องสั่งตั้งแต่แรกนะมาเสียเวลาผมนะครับบางทีผมก็โมโหไม่อยากด่าลูกค้านะครับก็อยากจะพูดให้เข้าใจนะครับว่าการออกแบบเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับลูกค้าเหมือนเราเขียนใส่อะไรไปในกระดาษเต็มหมดแล้วแล้วคุณจะให้ผมเขียนเพิ่มลงไปมันเขียนไม่ได้ผมต้องเปลี่ยนแผ่นกระดาษใหม่ก็เท่ากับผมต้องไปลบไฟล์ที่ทำเนี่ยทิ้งหมดแล้วผมต้องมาจัดเรียงตัวหนังสือใส่รูปภาพใหม่หมดแล้วเจ้าอื่นเขารอแบบเขาก็ไม่ได้แบบพอไม่ได้แบบลูกค้าเนี่ยคนนี้ก็รอแบบคนนี้ก็รอแบบแต่มาติดที่คุณคนเดียวเนี่ยคุณแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเจ้าอื่นเขาก็ไม่ได้นะขนาดคนออกแบบผมมีสี่คนห้าคนนะครับยังไม่ทันนะครับก็โปรดเห็นใจกันนิดหนึ่งนะครับผมจะแจ้งตอนนี้คือเราจะแจ้งไปในแชทตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าลูกค้าสั่งงานจบทีแรกไม่เพิ่มเมนูทีหลังแก้รูปภาพได้นะครับแก้ภาษาอะไรก็แล้วแต่ต้องแจ้งให้จบทีแรกนะครับแต่สมมติแก้แบบเนี่ยแก้หนึ่งครั้งก็แจ้งดูรายละเอียดทั้งหมดนะครับเวลาเราส่งแบบนะครับว่าตัวหนังสือผิดไหมราคาผิดไหมผิดตรงไหนเนี่ยเช็คดูดีๆนะครับไม่ใช่บอกว่าสั่งพิมพ์ค่าสวยแล้วพอส่งงานไปเนี่ยเนี่ยพี่บอกแล้วห้าสิบบาทเนี่ยทำไมทำให้พี่มาสี่สิบห้าบาทอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ผิดที่เรานะมันผิดที่ลูกค้าไม่เช็คงานดีๆนะครับเช็คแบบตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าผมแจ้งไว้แล้วว่าลูกค้าเช็คแบบถูกต้องไหม confirm ไหมเช็คให้ดีนะครับ รูปภาพถูกไหมรายละเอียดถูกไหมรายการถูกไหมอ่าถ้ามันถูกเนี่ยลูกค้าเช็ค confirm แบบส่งไปเนี่ย ไม่ผิดพลาดแน่นอนครับ ผมแจ้งไว้เลยครับ อ่า อย่างอันนี้คือพี่เปิ้ลเนี่ยอ่าน่ารักมากนะครับ ก็คือแบบยอดเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ เนี่ยงานเข้าเล่มตรงเนี้ยพี่เขาบอกเพิ่มภาษาใส่อะไรก็ใส่มาเลยอ่าเงินเนี่ยพี่ไม่มีปัญหาไม่เก็บปลายทางด้วยนะครับโอนเต็มนะครับผมบอกแล้วว่าสุดยอดนะครับลูกค้าบางคนนะครับบางคนเนี่ยยอดสองสามร้อยก็อ่าพี่กับปลายทางได้ไหมพี่กลัวโดนโกง ยอดใหญ่ผมยังไม่โกงผมจะมาโกงอะไรสองสามร้อยครับมันเสียเวลาครับเดี๋ยวผมต้องไปแบบเออโดนอายัดบัญชงบัญชีอีกโอ้มันมันไม่คุ้มหรอกครับที่มันจะมาโกงเพจผมก็มีเบอร์ผมก็มีนะครับถ่ายคลิปไลฟ์สดแทบจะทุกวันนะครับโอ้ผมไม่ฆ่าตัวเองหรอกผมจะบอกให้นะครับ ก็ลูกค้าโปรดเห็นใจด้วยนะครับ ก็ถ้าใครจะมาสั่งกับร้านผมนะครับ ก็ไปดูรีวิว ไปดูเพจดูรายละเอียดทุกอย่างให้ให้เคลียร์ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาสั่งที่ผมนะครับ ถ้าไม่โอเค โทรมาหาผมมาคุยกับผมได้เลยครับบางทีแบบน้องแอดมินเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแบบไปวินวินวินแถวบางคนผมว่าผมแบบว่าไม่ได้ว่านะครับ บางทีอะอารมณ์ไม่ดีที่บ้านอย่างเงี้ยอารมณ์เสียแล้วมาสั่งพออารมณ์เสียน่ะคุณมาสั่งของพอดี แล้วก็มาวินใส่ร้านคนนั้นคนนี้ผมว่าก็ไม่ถูกต้องนะครับ คุณต้องเคลียร์อารมณ์ตัวเองนะครับ เคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ว่าคุณวันนี้คุณจะทำอะไรทำให้เสร็จทีเดียวนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็มีอะไรอ่ะโทรคุยได้เลยครับ ผมพร้อมที่จะรับสายตลอดนะครับ ขอไม่รับตอนนอนแค่นั้นนะครับ เพราะกลางวันเนี่ยผมว่างครับ ผมบอกเลย ผมก็ทำงานไปด้วยคุยสายรับสายแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมจะต้องเจอในแต่ละวันนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
ป้ายนี้รวย ป้ายนี้รวย ลูกค้าเข้าคิวยาว